สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงหนังสือสันติสุขเช่นเดียวกัน ซึ่งในเนื้อหาได้พูดถึงเรื่องของสันติสุขก่อให้เกิดใจอดทน ดังนั้นใจที่อดทนเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของเราในทุกวันนี้ ในพระวจนะของพระเจ้าโคโลสีบทที่3ข้อ13บอกว่าจงอดทนอดกลั้นต่อกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จง กระทำอย่างนั้นด้วย ท่านอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายถึงพี่น้องในเมืองโคโลสี เพื่อจะให้พี่น้องที่ในคริสตจักรแห่งนั้น มีความอดทนอดกลั้นต่อกัน แม้ว่าจะมีปัญหามากมายในคริสตจักร แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงสอนเราทั้งหลาย ให้มีใจที่จะอดทนอดกลั้นต่อกันและกันในการดำเนินชีวิต เพื่อเราทั้งหลายจะได้สำแดงชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อกันและกัน เราจะมีใจที่อดทนอดกลั้นได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ใหญ่นะคะ ประการแรก ให้เราทั้งหลายเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงมีใจอดทนอดกลั้นต่อความเราทั้งหลายที่เป็นคนผิดคนบาป โดยพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน พระองค์ทรงถูกหอกแทงที่สีข้าง ทรงถูกเขาเอาหนามสวมที่ศีรษะ ทรงถูกเขาถมน้ำลายรด แต่พระองค์ทรงอดทนอดกลั้น ให้ขบวนการแห่งการช่วยให้รอดนั้นผ่านพ้นไปด้วยการทรงนำของพระเจ้า นั่นคือความอดทนที่พระเจ้าทรงมีต่อเราทั้งหลายที่เป็นคนผิดบาป เช่นเดียวกัน เมื่อเราทั้งหลายกระทบกระทั่ง เราทั้งหลายพบความ ผิดบาปของกันและกัน เราทั้งหลายพบความไม่สมบูรณ์ของกันและกัน เราก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน โดยเลียนแบบว่าพระเยซูคริสต์ทรงอดทนอดกลั้นต่อเราในเรื่องบาปของเรามากมาย ประการที่สองใจแห่งสันติสุขจะทำให้เราทั้งหลายมีใจที่อดทน ใจอดทนของเราคือใจที่เราทั้งหลายแสวงหาการช่วยเหลือที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องที่รักหลายครั้งเราทั้งหลายเผชิญกับปัญหามากมาย เราอาจจะ เหลือกำลังที่เราจะทำได้ อาจจะเหลือความอดทนที่เราจะมี ชีวิตอยู่ได้ แต่ว่าเราต้องพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะช่วยเรา ดังเช่นท่านอาจารย์เปาโลที่ถูกเฆี่ยน ถูกเขา ด่าว่าและถูกคุมขังในคุก แต่ท่านอาจารย์เปาโลมีเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตท่านบอกว่า ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้านั่นคือท่านอาจารย์เปาโลมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เสริมกำลังเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักเราจะสามารถมีใจแห่งการอดทนได้เมื่อเราทั้งหลายได้รับการเสริมกำลังที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เราต้องพึ่งพาพระเยซูคริสต์ที่จะเป็นผู้ที่จะช่วยเราในทุกสถานการณ์ขอกำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากค่ะ ประการที่3เราจะมีใจที่อดทนได้ก็ต่อเมื่อเราวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า พระสัญญาของพระเจ้าที่บอกกับผู้เชื่อ ให้เราทั้งหลายมีใจที่อดทนอดกลั้นมากมายในการที่พระองค์จะทรงช่วยเราทั้งหลาย ให้เราสามารถที่จะผ่าน ความทุกข์ยากลำบากไปได้นะคะพี่น้อง โดยเฉพาะพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกกับเราในโรมบทที่8ข้อที่28บอกว่าพระองค์จะทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง พี่น้องที่รักในขณะนี้เราอาจจะไม่เกิดผลอันดีแต่ว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ช่วยเราให้เกิดผลดีในทุกสิ่งดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะพบกับปัญหาในตอนนี้แต่ว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่า ผู้ที่รักพระองค์นั้นพระองค์จะทรงช่วยเหลือให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง และในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราทั้งหลายว่าเมื่อเราทั้งหลาย เกิดผลมากมายแล้วพระองค์ก็จะทรงเป็นผู้ที่จะ ให้ผลนั้นเกิดประโยชน์ และเป็นพระพรต่อผู้อื่นเช่นเดียวกันดังนั้นเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะทรงเพิ่มเติม สิ่งที่เราทั้งหลายขาดอยู่ให้กับเรา เราจึงเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า และพระสัญญาของพระเจ้าบอกกับเราว่า ให้เราทั้งหลายขอจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าท้าทายเราทั้งหลายให้เราทูลขอกับพระเจ้า แล้วเคาะ พระองค์จะเปิด พระพรให้กับเรา ฉะนั้นเราจึงเชื่อและวางใจในพระเจ้าเราอดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ณวันนี้ แต่เรายังมีสันติสุขในพระเจ้าเรามีใจ อดทนเพราะพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักษาพระสัญญาของพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลายขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ